สวัสดีครับ
ช่วงนี้มันก็จะเทศกาลมะม่วงนะครับ
วันนี้เฮามาปะกัน
นั่นเขาก็หายาก
เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
เอา
ม่วนอกม่วนใจขาดบ่ได้ก็อย่าคาดถือ มาแล้วกุ๊กก่อนป้อครัวประจำรายการ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
กลายเป็นตำนานคือ
สวัสดีปีใหม่ครับผมนะครับวันนี้มีเมนูวันหยุดมาแนะนำแหม่มแล้วนะครับ นี่แม่บ้านกำลังจะทอดปลาอยู่นะครับ เมนูนี้ไว้เป็นกับแกล้มนะครับช่วงวันหยุด นะครับสำหรับคนที่ชอบกินปลานิลนะครับ ได้ปลาอื่นก็ได้นะครับแต่วันนี้เขาได้ปลานิลนะครับ นี่แม่บ้านจะโชว์ฝีมือในการทอดกัน เอาเหลืองๆกรอบๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเขามาดูว่าเขาจะทำเมนูอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นต้องทอดปลาไว้ก่อนนะครับ วิธีการทอดในบ้านบอกมันสุกทีละด้านนะครับ มันหนักหน่อยไฟปานกลาง อ่า อย่างนี้นะครับเวลาทอดปลา เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าปลาสุกแล้วนะครับ มาแล้วครับในบ้านจะปรุงแล้วนะครับ วันนี้เขาจะทำปลานิลลุยสวนนะครับ นี่ก่อนอื่นใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ ผสมน้ำต้มอีกสักหน่อย เครื่องเคียงนะครับก็มีพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูนะครับเนาะ หอมขาวซอยนะครับ ขิงนะครับซอยเต่านี่นะครับเนาะ หอมแดง ครับ อ่า ผิว ผิวมะนาวนะครับจะไคร้ นะครับซอยเต่า อันนี้ก็เป็นน้ำพริกเผานะครับ อยู่บ้านมาขอให้หั่นมือก็เอาอ่ะ <laughs> แล้วแต่ชอบนะครับใส่หนักใส่น้อย
อันนี้ใส่เยอะหน่อย
อืม
เอาไปนึกคนก็ได้เลย
ฮะ
เดี๋ยวเอาเข้าไปทางในคุณเจ้า
ไปไหนเนาะ
อยู่ไหนไหม
ไม่เอาเอาไว้ที่โต๊ะนี่ก่อนก็ได้อืม
แม่นวลจะกินสุกี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เคลียร์โต๊ะ ที่เดี๋ยวที่น้ำเปล่าไว้ข้างใน
ปลานิดหน่อยครับ นี่เครื่อง กุ้ง กุ้งแห้งทอดครับพริกแห้งหมดน้ำลงเส้น นะครับเครื่องเคียงลงไปละ จะไข่หน้านี่มันแข็ง ใส่น้อยเดียว
ใส่ไปหมดเลย
อืม ใครชอบปลาลิมหรือปลาช่อนก็เอาปลาช่อนนะครับปลาลิมเนี่ยได้ หนาวหั่นเต่านะครับ คาดว่าอย่างคือมะม่วงเนาะ
มะม่วง
ช่วงนี้มันจะเทศกาลมะม่วงนะครับบ้านเขาก็หายาก
มะนาวต้องใส่หมดเนาะมันนิดหน่อยพอเนาะ
อืมนั่นละ
โอเค
นะครับ เอาโอเคพริกแห้งกับกุ้ง กุ้งแห้งทอด
ใส่เลย
รู้สึกคลิปนี้จะสั้นเหลือเกินละ
นะ เพราะวัตถุดิบเตรียมหมดละ
<laughs> ต้องเตรียมไว้ดูอยู่
จริงๆอ่ะใส่ปลาหมึกแห้งตัวเองก็อร่อยปลาหมึกแล้วก็เอามาทอด
อ่า มึกแห้งนะ
หมึกแห้ง
แห้งทอดเนาะ
อืมหมึกแห้งเอามาอันนี้ก็
ทอดหรือเวฟเนาะ
ซอยเอาอะซอยแล้วมาทอดแห้งเหมือนกับกุ้งแห้งนี่แหละแต่จริงๆก็มีแต่
ซอยใส่เนาะ อืม
แต่ไม่ได้เตรียมละแต่
อืม
อ่า
รสชาติคือแล้วแต่ถ้าส้มมักส้มก็ใส่มะนาวหลายๆนะครับ จริงไป <coughs> นี่เหรอ ไปสูบบ่อมาได้ปลาลิมมานะครับ แต่เขาไม่ใช่ปลาลิมมันนี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ โอ้ช่วงวันหยุดนี่ลองไปเนี้ยกันพอนะครับเนอะ ง่ายๆครับ อืม นะครับ เครื่องเขาไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะครับเดี๋ยวก็เติมที่หลังก็ได้นะครับ
เอ๊ะทำไมจานมันทำไมดูน้อยกว่าทุกครั้ง
<laughs> จานน้อยกัน
หืม อืม
เดี๋ยวต้องหาซื้อจานใหญ่ๆมากัน แต่เมนูประเภทนี้เขาก็บอกค่อยได้ยากกันนะครับ เอาละ
สตอก่อนจริงๆจานใหญ่
มาแม่บ้านว่าขอเปลี่ยนจานคำเตอะ อืม เออ นี่ อืม
ข้างล่างมาล่างไปเอา
เป็นอย่างมันจะได้ซีเรียสนั่งไหนก็ได้
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
อืม
อืมมี
อร่อย
สาระแหน่ใส่ไปด้วย ครับสาระแหน่หรือว่า
อ่ะ
เนี่ยก็
บ้านเขาหอมอย่างหอมด้วนปะ
เออหอมด้วนหอมด้วน ผมได้กินลาบมันใครจะลืมจืด
เราใส่ละ ไม่เก็บหรอบอก
แก้วครับไหม อืม
แต่งความสวยงาม
ขนาด
ดูใช้ไปกิน
มาเดี๋ยวขอจิ้มมาก่อนนะครับเด้อ
เลย
น่ากินขนาด
อ่า
ครับเมนูวันหยุด เอามาก่อน
น้องแม่น้อง
ได้
มาก่อนจิ้มใส่ยาฆ่าเชื้อให้ก่อนหนึ่งบุก วันนี้รู้สึกเหมือนป้อนหนาวแล้วครับเนอะ อากาศร้อนเปิดพัดลมอยู่นะครับ ช่วงนี้ปีใหม่ไปตั้งใดก็ขอให้ปลอดภัยนะครับเนอะระมัดระวังนะครับ ขับรถขับลา มาแล้วครับอืมปลานิลลุยสวน ฝีมือแม่บ้าน จิ้มก่อน เห็นว่ามันกินได้ไหม รสชาติมันจัดตึงเผ็ดตึงส้มนี่แม่นวลจะมาชอบตัวไหน ดี เนี่ยสุกี้ น้อยนะครับ ตักแบบกุ้งแห้งตัก อัวเนาะ กินครับ อย่างก็หอมด้วน อืม เผ็ดเลย
ได้
ครับที่แห้ง
นั่นหอมเขาอีกแล้ว
ไม่แห้งทอด ฮะ
ที่หอมเขาผมมุ่น
หอมกะ
หอมเธอน่ะ
อร่อยกะ
สามารถกินได้
อู้กันแล้ว อืมลำ อืม ข้าวค่ะ เบี้ยวอาจจะเข้ามาผมเข้าเข้า
ไปหับ ไปหับปีนอกเหมือนกัน
อืม ลองมาเยอะพอนะครับเนื้อสูตรนี้นะครับ ไอ้มักปลาลิมก็เอาปลาลิมเนี่ยเนาะปลาบูก็ได้นะครับปลาบูบูต้องเหมาะแต่มันหายาก
หวานนี่นะ
อืม บูมันหวานจิ้มหนักเลย
กินมันปุ
อืมกล้องอะไรจำกัดนะตั้งกล้องคนเดียว นะ ก็ได้ แต่ต้องกินอะไรคนหน่อยครับ แกมมันยุดลองมาเงี้ยพอนะครับเนอะ พี่เลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวห้อยรอไอเบียร์ ถ้ามันมากันแล้วไปเนาะ อืมนี่ก็อากาศกับหนาวเนาะครับ ต้อง ทำสุกี้กันกินสักน้อยนะครับเป็นหมูเป็นกุ้งเป็นอย่างไป ปลา ก็นี่วันเสาร์ นะครับเดี๋ยวทุ่มกึ่งมีนัดครับดูบอลอยู่ ครับ วันหน้าไอ้วัดเขามาแล้วจะย่างให้กินเนอร์นี่นะแม่บ้านจะย่างให้กิน ปลาลุยสวน นะครับ เดี๋ยวว่าถ่ายคลิปป้อมมือหันหน้าแม่บ้านให้น้อย <laughs> เอาสุกี้เพื่อแม่กัน ครับโอ้วันนี้ก็นั่งในบ้าน อากาศยิ่งดึกก็เริ่มเริ่มจะหนาวมาแล้วครับเนาะ นะครับเอาละครับคลิปนี้เขาก็ลงตอนวันสิ้นปีพอดีนะครับวันที่สามสิบเอ็ด นะครับก่อนขึ้น ก่อนขึ้นปีใหม่ <laughs> ลูกสาวอยู่ตัวนี้ วันนี้ช่วงนี้ป่วยครับให้มันได้ไอ้หลง <laughs> มันหลงลูกที่อื่นมา <laughs> เลยเอามาเลี้ยงไว้ <laughs> แมวน้อยได้สักขวบป่ายนี่ครับตอนนี้มันบาดเจ็บมีแมวใหญ่ มาทำลายมันนะครับเนี่ยมัน ครับเป็นแผลอยู่ที่หลังนะครับของก้นนี่ รักษาแผลอยู่ ครับจะได้ก็อ่าน จะสิ้นปีนะครับเนาะปีใหม่นี่ก็ปีหกเจ็ดนี่นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เออคือแบบเขาฮือฮือฮือกำลังใจกันนะครับเนาะเขาจะจะฮือป้อนกับหมอเปิ้งนะครับว่า เอฟ ซี บางคนบางท่านก็อายุเยอะกว่านะครับกว่าชีวิตคนนอกเขาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับก็ขอให้นะครับ เอฟ ซี นะครับครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเน้อปีใหม่ปีใหม่ไทยก็มาแล้วนะครับปีหกเจ็ด นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับจะเดินทางไปทางใดนะครับขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นรถลงเรือเนาะไปเหนือลงใต้ก็คือปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ก็เบาๆกันหน่อยนะครับ แอลกอฮอล์เพราะด่านมันหนักนะครับกินก็อยู่บ้านเนี่ยนะครับโอเคครับอ่า ทีนี้ครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กันมาเกือบสิบปีแล้วเนาะ นะครับตั้งแต่เปิดช่องมาบางคนบางท่านก็ยังติดตามมาตลอด บางคนบางท่านก็อาจจะไม่ได้เข้ามาพอห้องนะครับก็บ่เป็นอย่างนะครับ เราจะทำเต่าที่เขาทำได้นะครับเพราะว่ามันเวลามันก็บ่ค่อยมีนักต่อใด ครับช่วงนี้ไซเบ็ดก็ หน้าหนาวนะครับปลาก็บ่ขีดบ่ค่อยกิน ถ้ามีบอมีหลุมแหมนะครับโดยพยายามจะไปหาทีมงานตั้งนั้นชิงลุ่งนะครับเนาะ เพื่อจะได้มี เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแนวของนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปหน้ามีอย่างนำก็คอยติดตามนะครับเน้อนะครับ เพื่อกำลังใจกันต่อไปนะครับสู้ๆนะครับขอให้โชคดี ครับปีหกเจ็ดใครนี่ผ่านมาแล้วก็ บอกว่าจะสู้ดีนะครับ ในเรื่องการงานการเงินของหกเจ็ดของคือลุงๆนะครับ ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันเลยนะครับตลอด เอฟ ซี หนึ่งครอบครัวเลยนะครับ โอเคครับอีกคลิปหน้าครับพบกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ